สาว ลูกสาว ลูกสาว เอ๋ ทำไมอ่ะ
เสียงขานรับจากลูกสาวเริ่มจะได้ยินบ่อยขึ้นครับ
โอ้ย
เงาะเนี่ยกลายเป็นของโปรดของมีนาไปแล้วนะครับ ถึงขนาดว่าแม่จั่นเนี่ยต้องฝากตังค์ซื้อเงาะให้หนูกินเลยแหละครับ ส่วนพ่อต้าของมีนาเนี่ยก็ช่างเอาใจเหลือเกิน รู้ว่าลูกชอบ ช่วงหลังได้ข่าวว่าถึงกับตุนเงาะไว้ให้ลูกสาวคนสวยเลยครับ ท่าทางจะอร่อยจริงๆเลยครับ ดูท่าทางการกินแล้วก็ลีลาการกินของเขาสิครับ เรียบร้อยมากๆ ไม่เหยียบถาดใส่เงาะเลย สงสัยว่ากลัวเงาะเนี่ยจะหกใส่พื้นครับ อร่อยมากๆจริงค่ะพี่แอด หลังจากที่เขากินเงาะเสร็จเขาก็กินกล้วยต่อครับ แต่ว่ากล้วยมันลื่นครับ กินยากมากๆเลยครับ เพราะกล้วยเนี่ยลื่นครับ กว่าจะกินได้แต่ละลูก หนูไม่ยอมแพ้หรอกค่ะ ลื่นแค่ไหน ถ้าหยิบมากินได้แล้วก็คุ้มเลยค่ะ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จก็อยู่ที่นั่นนะครับ มีนา สู้ๆนะครับ มีนาคนเก่งของทุกคนแม่แม่พี่พี่สามารถสนับสนุนกลุ่ม save คน save ช้างได้นะครับ เพราะว่าคนทำงานทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังต้องทำทันทีรอไม่ได้ หลังจากโอนแล้วช่วยแจ้งพี่จันกับพี่ปลาในกลุ่มด้วยนะครับ พบเห็นสัตว์ป่าพลัดหลงหรือถูกซื้อขาย แจ้งเจ้าหน้าที่ได้ที่หมายเลข 1362 ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ และอย่าลืมกด sub ติดตามคลิปใหม่ด้วยครับ ขอบคุณครับ หลังจากกินอิ่มเล่นซนครบ เขาก็หลับต่อเลยครับ